ครับ
แม่นค่ะ เพราะว่า เพราะว่าว่างหั้นแม่ครูก็เฮ็ดผ้าป่ามาเนาะ สองรอบแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ทีนี้ก็ บัดนี้งวดนี้ก็ให้ว่าเราเบิกบุญบ่ทันได้
ครับ
เราก็เลยทยอย แม่ครูก็เลยทยอยเอาปูนมาบ่ให้มันขาดในการสร้างน่ะค่ะ
ครับผม
ก็มีปูน มีทราย มีเหล็กแม่นบ่ อ่ะ เหี่ยเข้าตา
เฮียกับตาแม่ครูฮ้อนเอาปลา
แล้วก็อาหารการกินเสบียงต่างๆ
<laughs> กระดาษที่นี่
อืม กระดาษมีบ่
มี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 
มีแล้วแตงโมมีน่ะ
เหี่ยอั่น แตงโมอย่าแล่นหลาย <laughs> สิล้มแม่นร้อน แล้วก็ชมบรรยากาศก็มี อั่น ช่างเราบ่ได้จ้าง
โอ
แล้วก็มีแม่ชี้มีพระแล้วก็มี
ครับนี่
เอฟ ซี สายบุญที่เพิ่นมาหิ้วปูนหิ้วหยัง ผู้ออกแบบก็คือพระอาจารย์เนาะค่ะเพิ่นเป็นเค้าโครงมา
ครับ
ต่อ ต่อมาก็สิเฮ็ดโครงเก้าเศียรนี่ตอน ตอนขึ้นเศียรก็คือช่างเสย
ครับ โอ
ค่ะ ช่างเส้ยอีก
ครับ
อีกช็อตหนึ่ง
นำครับจะเป็นนาคปกเนาะครับเนาะเป็นพระ
ท่านเป็นนาคปกเก้าเศียร
เก้าเศียรเก้าเศียร
แล้วก็หม้องเศียรนี่คือช่างเสยนี่เลากำลังสิคิดหาหม้องตั้งหลังร้านหม้อง <laughs> อยู่เนี่ย
โอ้ครับ <laughs>
เฮ็ดจั่งใดสิตั้งได้
ครับ
เพราะเราตั้ง
อ๋อ มันก็สิมีพื้น มีพื้น มีบันไดตั้งขึ้นได้แล้วครับ
แต่แต่มันก็มีวิธีอยู่ดอกมันก็
ครับอ่าพระอาจารย์มันก็สิเทพื้นก่อน เทพื้นแล้วก็สิตั้งได้
ค่ะเพิ่นก็ให้ว่าบ่แม่น บ่ แต่ก็บ่แม่นน้อยน้อยเนาะค่ะ
ครับ
มันก็ใหญ่คือว่าล่ะทำกะ
ครับผม
ทำ ทำงานใหญ่มันก็ ก็ต้องใหญ่แหน่ล่ะเนาะ
ครับอ่าแม่ครูเราก็บ่ค่อยสบายปานใดเนาะครับเนาะก็จะบ่รบกวนนะครับ
อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง อืมเทิงเป็นหวัดเป็นไอให้ว่าหัวแต่ฟื้น
เป็นหวัด
มื้อนี้แม่ครูมื้อวานบ่มีฮอดเสียง
ครับผม
เว้าบ่ได้เลยมื้อนี้ แต่ว่าขอกินน้ำเย็นนะ
<laughs> ไข้อยู่แต่ว่าขอกินน้ำเย็น
ขอกินน้ำเย็นจักมื้อเด้อ
พี่น้องก็ติดตามข่าวไป
<laughs> ครับผม
เออ ติดตามค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวของการสร้างปูนาคูนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ สาธุสาธุครับ
จาก ยูทูบเบอร์ของเฮาหลายๆช่องบ่ว่าสิเป็นยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวย
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
แล้วก็ เขียดแบบแอร์แช่แล้วรวยนะครับ แล้วก็นัชชาพาโชคเสี่ยเอกพารวย
น้อง เออน้องไอ
ครับผม
น้องไอซ์พารวยนะครับ
ครับนัชชาก็
ค่ะ
หลายๆช่องติดตามได้
แต่ว่าไทยยามใดก็ได้ออกนำกันนั่นล่ะนัชชาก็ได้
ส่วนมากก็สิออกคล้ายๆกันแต่พูดละช็อตนะ
ครับผม
อืมนั่นล่ะ
ครับผม
บางเทื่อบางทีก็ผู้ลางคนเพิ่นติดตามเพิ่นก็สิรู้จักเนาะค่ะว่า
ครับผม
สร้างจริง ทำจริงค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
บ่เรี่ยไรไผ คือปู่ว่าการทำบุญเราบ่ได้ไปแผ่หรือว่าไปเรี่ยไร
ครับผม
อันนี้คือ คือใน คือ คือเราตั้งใจเนาะค่ะ คือคือเห็นแม่ครูเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นมีจิตใจใสศรัทธาจั่งซี้แหม
ครับผม
ค่ะ
โอ้ แม่ครูเดี๋ยวช่วยค่าปูนจักห้าสิบถุงจั่งซี้ เพิ่นก็
อื
เพิ่นก็มาจั่งซี้น่ะค่ะแบบ
มครับ
ค่ะ
ว่าเราเราบ่ได้ไปเสนอน่ะค่ะ
สาธุสาธุ ครับ
คือเราบ่ได้เสนอ คือให้มันเกิดจากใจเพิ่น
ครับ
มันจั่งสิเป็นบุญ ปู่ว่า
ค่ะ
ก็คือคนก็คือศรัทธาปู่เนาะเนาะศรัทธาปู่ตา
ครับผม
ปู่ชีปะขาว แล้วก็ปู่แม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้ค่ะก็
ครับผม
นี่ล่ะได้มาสื่อให้จั่งซี้คือจั่งทางช่องเราเนาะค่ะคือยิ้มคือแตงโมจั่งซี้คือพ่อเขียดบักแอ
ครับผม
แม่
เสี่ยเอกจั่งซี้ล่ะ
บางคนก็ทำบุญมาตามไอ้ทางช่องเราล่ะ
ลูกหลาน เออ เออ
ครับผม
เพราะว่า
เพิ่นก็ฝากมาจั่งซี้อืม
ทำบุญมานำยิ้มแหน่แตงโมแหน่เกี่ยวกับแอ๋แหน่หลายๆช่องล่ะที่เว้าถึงนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นมีโชคจั่งซี้ เพิ่นได้โชคนำปู่ ปู่เว้านั่นนี่แหน่เพิ่นก็จับไป ไปเสี่ยงโชค เพิ่นได้โชคจั่งซี้ เออ ปู่เอ้ย ได้พอได้เฮ็ดได้สร้างนำจั่งซี้น่ะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็ด้วยแรงอธิษฐานเนาะ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ ครับ
แต่มันก็เกิดเป็นความจริง แต่ว่าที่สร้างมานี่ก็ญ้อนบารมีปู่จั่งสร้างได้นะคะแล้วก็แม่ครูเป็นผู้นำพาสร้าง
<chuckles> ครับผม ครับ
ก็คือสร้างย่าบ่หั้นเนาะเก้า
ครับ
ค่ะ
เศียรก็แล้วแล้วเหลือแต่นี่ล่ะค่ะ ปู่นาโค
ปูนาโคนะครับ
ปู่นาโคที่คาไว้อยู่ค่ะ
ปูใหญ่ ใหญ่อยู่ครับ เบิ่งโครงเหล็กแล้ว
ใหญ่คัก
ค่ะ
ก็มีเห็น
ครับ
ว่าเป็นบันไดย่างข้างในอีกเดะยิ้ม
มีเห็นมีผลค้ำ
บ่บ่เฮ็ดหนาอยู่
ครับผม
เพิ่นเฮ็ดหนา
เออครับ
ค่ะ
ใช้ก้อนหินใช้หยังแรงแม่ชีนี่จั่งซี้แหม
อืม
เพิ่นก็จมได้เดะค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นเป็นบุญ
ครับผม
ให้ว่าบ่เป็นบ่ป่วยบ่เจ็บบ่ป่วยแม่ชีแม่
โอ
แม่ครูงึดงึด
้ ครับ
ให้ว่าขนาดเพิ่นนั่นก้อนหินก้อนใหญ่ใหญ่แหม แม่ครูไปจมบ่ติง
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นจมได้เสยแหมแม่ชีเพิ่นว่า
อ
นี่ล่ะเพิ่นว่าก็เป็นบุญเพิ่น
ืม
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ร่างกาย
ครับผม
แข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ ก็บ่น่าเชื่อคือกัน แต่ว่าก็ต้องเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเพิ่นมาเฮ็ดเนี่ยเพิ่นเฮ็ดได้หมดนี่แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
แม่ชีนี่แข็งแรงทุกคน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็ถือว่าเป็นแรงบุญแรงกระตุ้นเนาะ
ค่ะ
ได้สร้างบุญเพิ่นก็อิ่มในบุญที่เราได้สร้างนี่แหละ
ค่ะ
คือจั่งมาหิ้วปูนหิ้วทรายมื้อนี้
ค่ะ
ก็จั่งซั้นล่ะแตงโมคือบ่ไปยืน ไปยืนขึ้นไปก็เซาฮาบฮาบอยู่นั่น
ค่ะ ค่ะ ภูมิใจ
<chuckles>
สุขใจคือกันค่ะถึงจะเล็ก
ครับผมสมผลให้
ๆ น้อย ๆ ค่ะแตงโมก็ภูมิใจ
อะ บ่
<laughs>
ค่ะ
อาจารย์สมจิตว่าไปสมปูนนำเขาสิบ่ได้นวดกันติ
เออ
ยิ้มมื้อแลง
<chuckles>
ไปนวดช่วยกัน
ค่ะ
ลองมึงหน่อยหนึ่งอยู่
เออบ่
ค่ะ
เออ
เลาก็เฮ็ดได้อยู่ เลาก็นั่น ได้เล็กได้น้อยก็ยังดีเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าด้วยใจแม่นว่าเป็นป่วย
ตัวน้อย
แต่ว่าใจเราสู้หั้นแหมให้ว่า
ค่ะ
ครับผม
ด้วยใจใสศรัทธาครับ
ร่างกายก็มันก็บ่เต็มร้อยเนาะ
ครับ
มัน มันว่าร่างกายเราคือว่าล่ะ เทิงออกงานแหน่ รับงานแหน่ ก็สุขภาพนำแหน่ ความดันแหน่จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็นี่ล่ะ เอฟ ซี มีกำลังใจ แม่ครูก็ให้กำลังใจ กำลังแรงใจทุกคนเด้อค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าบ่สิ้นสุดแม่ครูสิไปจุดธูป
อ๋อ
ค่ะจุดธูปเอาดาวสามตัวเลย
นี่นะครับปล่อยงาก็
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สิไปขอพึ่งพาบารมีปู่ย่า
ผมไปจุดธูปนะครับ ธูป
องค์เจ้าย่าบ่ครับ
เรานั่นล่ะจ้าจั่ง
ครับแกจะ
อย่าไปจุด
สี่
ครับผม
อือ อาจสิจุดอยู่นี่ก็ได้
ครับผม
ค่ะ
จุดอยู่หม้องปู่หอปู่ตาก็ได้
ครับ
ครับผม
ค่ะ แม่ครู
ค่ะ เดี๋ยวจั่งไปเนาะ
เดี๋ยวไป
ค่ะ
ครับผม
คุยกันอีกครับผม
อ่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะจั่งซั้น
เจอกันใหม่นะครับ
บาย
เด้อค่ะเด้
สอนขอ
อ
ครับสวัสดีครับ
สุขภาพร่างกายนะครับครับสวัสดีครับ
อืม ขนาดไทยนี่ก็ยังดีกว่านี้
แต่งด้วยมันร้อนด้วย
เออ มันร้อนนะ
มันร้อนด้วย
ไทยขนาดถ่ายคลิปซื่อๆก็ยัง
ใช่ อากาศมันร้อนมากครับ มือถือตัดตัดหยุดหยุดตัดตัดหยุดหยุดมันร้อน
อืม
เอา
ถ่ายเลยไป
ขอพรกันเด้อพี่น้องนะครับ
เอามือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีเอฟ
มือหัวในสามบาท
ซี เนาะค่ะ
ขอพรขอโชคขอลาภนำกันครับ
ช่วงบ่ายบ่าย บ่ายแก่แก่ค่ะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้มาจุดธูปเนาะค่ะ
เจ้าย่า
เป็นตัวแทนขององค์ปู่ตา องค์ปู่ชีปะขาวค่ะ ได้มาจุดธูปขอแนวทางให้ เอฟ ซี เราอยู่องค์เจ้านางค่ะ
แล้วก็พี่น้องย่างชมกันหน่อยครับผม
หรือว่าองค์เจ้าย่าค่ะ
ไปวันที่
ที่องค์เจ้าย่า
ถือว่าเนี่ย ถือว่า
วัดป่า
ถือไว้ บ่เห็น
ก็เข้ามาติดตามเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะค่ะ คนละไลค์คนละแชร์
ครับแม่ครูมาจุดธูปนะครับอ่าเสียงไทายหรือว่าเสียงโชคนะครับ
อธิษฐานเสี่ยงทายใส่ธูปเนาะขีดดีเนาะเอาพอมาจุดให้มันไหม้คักอันนี้
อืม เอาน้ำนะ เขียนให้มันงามสัตว์ตะปูเว้ย
ขอทองนะครับ
ง่าย
พาทีมงานมาเนี่ยขอโชคขอลาภครับ
อันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเสียนอยู่ตรงนี้สองสามสี่ครับเป็นองค์ญาเก้าเสียน
ขอพร
นี่เราจั่งสิได้เฮ็ดได้สร้างปู่ย่าเอ้ยคันเบิกทรัพย์สินเงินแล้วเปิดกุญแจบ่ได้มันก็สร้างมันก็สำเร็จยากเนาะล่ะอธิษฐานจิตไปนำกันเด้อ
นะครับ
เอฟ ซี เด้อสาธุค่ะมื้อนี้แม่ครูมาเสี่ยงทาย
ครับผม
ใส่ธูปเนาะค่ะใส่ธูปแล้วก็ให้ทางช่องเราถ่ายให้เบิ่งนะคะ
ครับ
บรรยากาศที่วัดสาสนุบลวรารามที่แม่ครูสร้างเพิ่งเสร็จนะคะถวายวันที่ยี่สิบเก้าตุลา
ยิ ค่ะ
ยี่สิบเก้าตุลา
สองห้าหกเจ็ดนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบเก้าตุลาเด้อค่ะให้ว่าเดือนตุลาเดือนปีหน้าปีนี้เนาะจั่งสิครบปี
ครับผม
ค่ะแม่ครู
ค่ะเพิ่งสร้างเสร็จนะคะเพิ่งฉลองแล้ว
ครับ
ก็จั่งใดก็ขอพึ่งพาบารมีองค์ปู่องค์องค์ย่านะคะองค์ย่าเก้าเศียรบารมีปู่ตาปู่ชีปะขาวที่ปกปักรักษาลูกหลานบ้านเมืองแล้วก็ให้เราได้เฮ็ดได้สร้างนะคะแม่ครูก็เป็นสะพานบุญนะคะพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองค่ะมื้อนี้เพิ่นก็มานำมาด้วยใจใจเกินร้อย
ครับ
บ่
ค่ะ
ใจเกินร้อย
สบาย บ่สบายก็มาแต่ว่าก็พอไปได้มาได้นะคะ
ค่ะ
ด้วยใจด้วยกำลังแรงใจคือลูกหลานปู่ตานะคะบารับบริวารปู่ตาค่ะให้กำลังแรงใจอาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อมนะคะให้ได้สู้ต่อสร้างไปนำกัน
ค่ะ ค่ะแม่ครู
ค่ะ
สาธุครับ
สาธ
สาธุสาธุคุรับ
ให้ว่าทุกสิ่งอย่างนี่ล่ะสิบังเกิดขึ้นได้ก็อยู่ในความสามัคคีของเรานะคะของลูกของหลาน
ค่ะ
ค่ะ เราก็มีแต่มาขอพรเพิ่นให้เป็นแนวทางนะคะ คือการเสี่ยงโชคทุกทุกคนมีความหวัง
ค่ะ
ค่ะ คันได้โชคได้ลาภก็ได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ปู่นาโคเก้าเศียรกำลังสร้าง
ค่ะ
ค่ะ เอาเว้าจักหน่อย
อืม ครับผม <laughs>
ครับ <coughs> อันดับแรกก็คือให้ลูกหลานปู่สุขภาพแข็งแรงฮักกันแพงกัน
ค่ะ
ครับผม
เออ แต่ว่าที่แน่ๆก็ช่องยูทูบเบอร์ทุกช่องเนี่ยก็ให้รวยนำ
ครับ
ค่ะ
ก็สิ
สาธุ
สาธุ
มีกระจิต
สาธุครับ
ค่ะ
กระใจได้ถ่าย
สาธุสาธุ
รายการคลิปนั้นคลิปนี้ให้คนได้รู้ให้ เอฟ ซี ได้รู้นะครับก็ให้แม่ครูก็คือเป็นเสาหลัก
ครับ
เออให้อยู่ดีสำบายสุผู้สุคนให้โชคดีเฮ็ดสิ่งใดก็ให้ลุล่วงด้วยดี
ครับ
ค่ะ
มีปัญหาก็ปรึกษากัน
ครับ
ค่ะ
อยู่ในบริวารของปู่นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขออาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆที่
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านเป็นห่วง
ครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
คลำกินเอา
ครับผม
สุขภาพเริ่มดีขึ้นแล้ว
เออ
ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
หมอว่าให้กินอาหารจืดๆไว้ซะก่อนเพราะฟื้นฟูไต
ครับ
นะครับเดี๋ยวน่าจะไข้ขึ้นมาอยู่ดอกความดันก็ลดลงแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าความ
แต่กี้
<laughs> ความดันแม่ครูขึ้นบ่
ความดัน
อากาศร้อนครับ
ความดันนี่ร้อยสามสิบกว่ายามมื้อเช้าแต่
ค่ะ
ช่วง
ค่ะ
กี้มีแต่เจ็ดสิบ
ครับช่วง
ค่ะ
อืม
นี้อากาศร้อนอยู่
ดีขึ้นแล้วนะครับ
แต่ว่าแม่ครูขึ้นมาร้อยห้าสิบกว่า
อากาศมันร้อน
ขึ้นมาคัก
อันนี้มีเลขอันมีขึ้นมาแบบปริศนาดอก
โอ
ค่ะ
ปริศนาของแม่ครู
้
ความ ความดันอะไรก็มื้อนี้ร้อยหก
ร้อยห้าสิบแปด
ร้อย
เออห้าสิบห้าสิบหกแล้วก็ความดันข้างต่ำนี่เก้าแปด
ค่ะ
ร้อยเก้าแปด
อากาศมันร้อนเนาะครับ
โอ้ ค่ะเก้าแปดเด้อค่ะ
แต่ว่าแม่ครูไปหว่างหนึ่งหั้นเลากระซิบว่าเก้าเจ็ดเดะล่ะ
อืม
ค่ะ
<laughs> อาหาร อาหารบ่ายนี่ล่ะ
อ่า
ค่ะ
สบายดี
เนาะ
ครับเป็นแนวทางครับ
เพราะว่าหอปู่ตาก็ฉายาเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
เราก็มาทำบุญเนาะค่ะมื้อนี้เนาะก็ถวายปูนแล้วก็เทิงอาหารการกินทางวัดวาของเราเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
บ่ให้ขาดตกบกพร่องค่ะ จั่งใดก็ดูแลช่วยกันเนาะค่ะ เพิ่นเป็นทางวัดเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่สามารถสิไปหาได้คือเรา แต่ว่าเรายังว่าเราใช้ในกายของเรานี่ล่ะเฮ็ดแทนเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นแรงค่ะ
ค่ะ
เป็นแรง เป็นแรงบันดลบันดาลหั้นล่ะ ให้เราได้เฮ็ดได้สร้างไปทุกอย่างทางวัดวาอารามเนาะค่ะ
ครับ
ก็จั่งใดก็รอติดตามเบิ่งธูปมัน มันได้จักตัวแล้ว
ครับ <laughs> แม่ครูรุ่นน้ำถูก
ค่ะ อย่าลืมนะคะปู่
ที่แน่ๆก็คือยิ้มแล้วรวย
องค์เจ้าย่านะครับ
ครับผม
ค่ะ
องค์เจ้าย่า
ตัวปู่เขียน
แตงโมพารวย
นะครับ
อีหลี
ตัวใด
ตัวใดคะ
แคดบักแอแ
อั่น เอา
เออ
ค่เรารวยน่ะ
ลงมาอย่าปากเด้อมาแล้วตัวปู่เขียนอย่าปาก
ครับ
ให้โชค
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ดี
เออ
เห็นแล้วตัวหนึ่ง
เออา
อ่ามาเอาโชคเอาลาภ
ค่ะแต่ว่า
สักครู่
นำกัน
แม่ครู
นะครับ
พี่น้อง
เนาะค่ะ
ต่อ
นะครับ
แม่ครูว่าปู่
เรา
จริงใจก็ให้รวย
กระซิบ
นะครับ
เก้า
ทุกช่อง
สาธุ
เจ็ดค่ะ
ที่ถ่ายอยู่เนี่ยคือ
สาธุ
ครับ
ให้
ครับ
สาธุ
รวย
ค่ะเพิ่นก็ได้บุญคือกันเดะเพิ่น
สาธุครับ
เออ
สาธุนำ
ถ่าย
โชคดีเพราะ
กันเด้อพี่น้อง
เอออย่าไปด่าเพิ่น
ว่า
เพิ่นถ่ายไป
<laughs>
คือความหมายว่าบ่แม่นหยัง ห่าลางเทื่อเราก็เห็นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ ด่าฮอดยิ้ม ด่าฮอดแตงโม
ค่ะ
ด่าฮอดตอ
ไม่ได้ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สื่อสารนะครับ
เพราะเพราะว่าคือเพิ่นสื่อ
ค่ะ
เพิ่นสื่อสารไป
อืม
คนทางบ้านหรือว่าต่างจังหวัดก็อาจจะบ่รู้เนาะค่ะบางเทื่อ
แม่นครับ
ครับผม
บางทีก็ เราก็พิจารณาเอาเนาะค่ะ คือเพิ่นให้เป็นแนวทาง
โปรดใช้วิจารณญาณ
ค่ะ ในการรับชมเนี่ยล่ะ
ครับผม
บางสิ่งบางอย่างคือแม่ครูพาเฮ็ดไปนั่นล่ะ ผู้ลางคนว่าโอ้บอกเลขบ่ถูกจักเที่ยว่าซั้น
โอ้ยตั้งแต่ผู้ฝันก็ยังบ่ถูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ บ่ถูก แต่ว่าเอฟ
คือของเรามันเป็นแค่แนวทางนะ
ซีที่เพิ่นเนาะค่ะร่างกาย
เออ
พิจารณาเอาครับ
สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงเพิ่นนอนติดเตียงอยู่
จับสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นปุ่มอยู่ก็ยังบ่ได้เนาะ
เพิ่นเบิ่งทางช่องเนาะแม่ครูเนาะค่ะ
แม่น เอาห่าเที่ยมันเป็นจั่งซี้เดะพ้อ คือคือคนเราบางเทื่อสิ้นหวัง
ค่ะ
อืม
เพิ่นเป็นเพิ่นป่วย สมมุติว่าเพิ่นเป็นเพิ่นป่วยผู้เฒ่าบ่สามารถสิไปไสได้นอนป่วยติดเตียงแม่นบ่
ค่ะ ค่ะแม่ครู ค่ะ
บัดนี้ลูกหลานเอาโทรศัพท์ไว้ให้พ่อให้แม่เบิ่ง ผู้เพิ่นป่วยติดเตียง
ค่ะ
ครับ
ได้เบิ่งเห็นฮอดแม่ครู
ค่ะ
อืมครับผม
เห็นฮอดอาจารย์สมจิต เห็น
ค่ะ
ครับ
ฮอดอั่น เราไปแสดงไสหม้องหั้นหม้องนี้แล้วก็ได้ฟังเสียงปู่ตาจั่งซี้นะ
ค่ะ
โอ้ครับผม
เป็นคติธรรมสอนใจ เพิ่นฟื้นมาได้ แล้วเพิ่นก็สาธุอนุโมทนาสาธุบุญนำแม่ครูทุกบุญเด้อ ห่าเที่ยเพิ่นก็ฟูกลอตเตอรี่เพิ่นเอาไปขายให้ว่าซั้น
ค่ะ
นอนติดเตียงอยู่ก็ได้สองใบหน้า
โอ
ค่ะ
สามตัว
แปลกแป้ลกอยู่เดะเนาะ
ครับ
นี่ล่ะ
ค่ะได้สร้างบุญอีกเลย
ผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ซื้อสองใบก็ถูก
เออได้สร้างบุญอีกยังว่า
โอ้สาธุเด้อ
ค่ะ
ด้วยความ
พี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะคือแรงบันดล
ศรัทธานะครับ
ค่ะ
บันดาล
ด้วยความศรัทธา
เพิ่นก็มีกำลังใจเกิดขึ้น โอ้ แม่ครูปานใดสิได้ยินเสียงปู่ตาน้อว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ <chuckles>
ปู่ตาเลาก็ฝากอยู่ เลาว่าฝากคิดฮอดลูกหลานทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ช่วงนี้พักไว้ก่อน ปู่ว่าให้แม่ครูทำงานก่อน ค่ะก็สิได้ฟังอยู่ดอกค่ะ เสียงปู่ตาบ่นานเกินรอ
มันสิ
ครับผม
ค่ะ
โชคมันบ่ยากดอก
เออ เพิ่นก็ให้จั่งซี้ล่ะ
ซื้อ
แม่นบ่ได้ยินเสียงปู่ตาเป็นแม่ครูเป็นสื่อให้เนาะค่ะ
อืม
ครับผม
ก็รับรู้เนาะค่ะ ข่าวสารคือเก่า ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่เฮ็ดที่สร้างไปก็ถ่ายทำให้
<chuckles>
เอฟ ซี เบิ่งว่าหั้นยิ้มกับแตงโมกับพ่อเขียดบักแอนะคะพร้อมกับต่อกิ่งใจเพิ่นก็
ครับผม
ค่ะ
ไปถ่ายกำลังโครงสร้างเฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะ
กำลัง สร้างปูนาโคนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสร้างเสร็จเรียบร้อยก็
ว่างหั้นปู่ปู่เขียนว่าอิหยังก็เครื่องบิน
องค์เจ้าย่านะครับนี่เนาะ
ค่ะ <chuckles>
เครื่องบินนั่นเบอร์ เอ่อ เบอร์อิหยังก็ อั่น เที่ยวสุดท้าย
ค่ะ
ครับผม
ห้างเป็นห้างเลาว่าสิกล้าเสี่ยงบ่งวดนี้วันที่หนึ่ง ห้างเป็นห้างเลาว่าเลาเขียน
ห้างเป็นห้าง
เลาว่าเบิ่งเลข เลขจนบ่เห็น บัดนี้กำลังเขียนใส่นี่บัดนี้ชัดเลยยิ้มว่าแม่นตัวเลาเขียนหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่ามาลุ้นกันครับว่าสิตรง
ค่ะ
อาจจะลุ้นครับ
กันบ่
ปู่กำลังสื่อให้
ขึ้นมาแล้วครับสี่เจ็ด
ลุ้นโชคลุ้นโชค
อ่าสี่เจ็ดมาแล้ว
สี่เจ็ดรึสี่หนึ่ง
สี่เจ็ด
อ่า
เลขเจ็ดนั่นล่ะ
ไปเบิ่งดีดี
ปู่สื่อ
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนให้เร็วๆ
ค่ะ
มันเป็นหนึ่งหนึ่งไหมเป็นหนึ่ง
ก่อนครับอย่าฟอดโซเล
ไปแตงโมย่างไปวันสิลบก่อน
จะบ่หนึ่ง
ค่ะ
อ่าเอาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องนะครับ
บ่ว่าปู่เขียนกันเป็นเลขสี่อั่น
ก็เลขเจ็ดแหละเนาะมันหนึ่งนะ
อืม
ครับมาลุ้นนำกันนะครับว่าที่
หนึ่งก็คือ
ลุ้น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 
เออบ่เจ็ดกับหนึ่งทันละฮะ
รอลุ้นค่ะ
อืม
เอาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้
ได้เด้อปู่ย่าเอ้
อครับผม
ยจักสีหยังล่ะ
นี่กันนี่กันล่ะกันเบิ่งเอาพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
<chuckles> ป๊าดสี่ คืองามแท้
น่ะเห็นบ่แตงโมคือปู่เขียนเลขสี่ใส่นะเพราะว่า
นะครับ เออนะครับ
ค่ะเพราะว่าปู่เขียนเป็นเลขไทยเนาะค่ะ
ปู่เลาเขียนก่อนหมู่เด้อ
เนาะเบิ่งนะ
ค่ะ
เขียนก่อนอั่น
อืม
เพราะว่าผมก็มีแต่เลขไอ้นี่เลขอาราบิก
แล้ว อืมเลขอาราบิกเนาะ
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นหมดๆก็จะยาม
ตัวสมัยใหม่
พาพี่น้องมาเบิ่งครับ
โอ้ ปู่เลาเขียนเป็นเลขไทยเดะเนาะ
อืมนะครับอันนี้
อืม
เลาเขียนเป็นเลขสี่ไทย
คือองค์ย่าครับ องค์เจ้าย่านะครับอันนี้
อันนี้ก็เป็นสี่ล่ะพอยิ้มสี่ตัวแรกเนาะเขาเลาก็เขียนสี่ตัวแรกจักสิเป็นเจ็ดรึเป็นหนึ่ง
องค์เจ้าย่านะครับ ขอพรนำกันพี่น้องนะครับ
นี่ล่ะค่ะ วันที่สร้างเสร็จนะ เอา
ถ่ายเลยไป
ขอพรกันเด้อพี่น้องนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดี เอฟ ซี เนาะค่ะ
ขอพรขอโชคขอลาภนำกันครับผม
ช่วงบ่ายๆบ่ายแก่ๆค่ะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้มาจุดธูปเนาะค่ะ
เจ้าย่า
เป็นตัวแทนขององค์ปู่ตาองค์ปู่ชีปะขาวค่ะ ได้มาจุดธูปขอแนวทางให้ เอฟ ซี เฮาอยู่องค์เจ้านางค่ะ
พี่น้องย่างชมจะหน่อยครับ
หรือว่าองค์เจ้าย่าค่ะ
ใส่ว่ากินได้ถือว่าเนี่ย
เจ้าย่า
ถือว่าถือไว้ บ่เห็น
ก็เข้ามาติดตามเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะค่ะ คนละไลค์คนละแชร์
ครับแม่ครูมาจุดธูปนะครับอ่าเสียงไทายหรือว่าเสียงโชคนะครับ
อ่ะอธิษฐานเสี่ยงทายใส่ธูปเนาะเขียนดีๆเนาะเอาพอมาจุดให้มัน
อืมเอาน้ำนะ เขียนให้มันงามสัตว์ตะปูเว้ย
อัน
ขอทองนะครับ
ง่าย
พาทีมงานมาเนี่ยขอโชคขอลาภครับ
อันนี้เป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเสียนหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
ขอพร
ครับเป็นองค์ญาเก้าเสียนนะครับ
ที่เราจั่งสิได้เฮ็ดได้สร้างปู่ย่าเอ้ย คันเบิกทรัพย์สินเงินแล้วเปิดกุญแจบ่ได้มันก็ สร้างมันก็สำเร็จยากเนาะ ล่ะอธิษฐานจิตไปนำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อสาธุค่ะมื้อนี้แม่ครูมาเสี่ยงทาย
ครับผม
ใส่ธูปเนาะค่ะใส่ธูปแล้วก็ให้ทางช่องเราถ่ายให้เบิ่งนะคะ
ครับ
บรรยากาศที่วัดสาสนุบลวรารามที่แม่ครูสร้างเพิ่งเสร็จนะคะ ถวายวันที่ยี่สิบเก้าตุลา
ยิ ค่ะ
ยี่สิบเก้าตุลา
สองห้าหกเจ็ดนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบเก้าตุลาเด้อค่ะให้ว่าเดือนตุลาเดือนปีหน้าปีนี้เนาะจั่งสิครบปี
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเพิ่งสร้างเสร็จนะคะเพิ่งฉลองแล้ว
แม่ครู
ครับ
ก็จั่งใดก็ขอเพิ่งพาบารมีองค์ปู่องค์องค์ย่านะคะองค์ย่าเก้าเศียร บารมีปู่ตาปู่ชีปะขาว ที่ปกปักรักษาลูกหลานบ้านเมืองแล้วก็ให้เราได้เฮ็ดได้สร้างนะคะแม่ครูก็เป็นสะพานบุญ นะคะพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ มานำมาด้วยใจใจเกินร้อย
ค่ะ
บ่สบาย
ครับใจเกินร้อย
<laughs>
บ่สบายก็มาแต่ว่าก็ พอไปได้มาได้นะคะ
ค่ะ
ด้วยใจด้วยกำลังแรงใจ คือลูกหลานปู่ตา นะคะบารับบริวารปู่ตา ค่ะให้กำลังแรงใจอาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อมนะคะให้ได้สู้ต่อสร้างไปนำกันค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่ครู
สาธุครับ
สาธ
สาธุสาธุคุรับ
ให้ว่าทุกสิ่งอย่างนี่ล่ะสิ บังเกิดขึ้นได้ก็อยู่ในความสามัคคีของเรานะคะของลูกของหลาน
ค่ะ
ค่ะเราก็มีแต่มาขอพรเพิ่นให้เป็นแนวทางนะคะคือการเสี่ยงโชคทุกทุกคนมีความหวัง
ค่ะ
ค่ะคันได้โชคได้ลาภก็ได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ปู่นาโคเก้าเศียรกำลังสร้าง
ค่ะ
ค่ะ อ่ะเว้าจักหน่อย
อืม ครับผม <laughs>
ครับ <coughs> อันดับแรกก็คือให้ลูกหลานปู่สุขภาพแข็งแรงฮักกันแพงกัน
ค่ะ
ครับผม
เออแต่ว่าที่แน่ๆก็ช่องยูทูบเบอร์ทุกช่องเนี่ยก็ให้รวยนำเพิ่นจะได้
ค่ะสาธุ
สาธุสาธุ
มีกระจิต
ค่ะ
ครับ
กระใจได้ถ่าย
สาธุสาธุ
รายการคลิปนั้นคลิปนี้ให้คนได้รู้ให้ เอฟ ซี ได้รู้นะครับเพื่อให้แม่ครูนี่คือเป็นเสาหลัก
ครับ
เออให้อยู่ดีสำบายสุขผู้สุขคนให้โชคดีเฮ็ดสิ่งใดก็ให้ลุล่วงด้วยดี
ครับ
ค่ะ
มีปัญหาก็ปรึกษากัน
ครับ
ค่ะ
อยู่ในบริวารของปู่นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขออาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆที่
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านเป็นห่วง
ครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
คลำกินเอา
ครับผม
สุขภาพเริ่มดีขึ้นแล้ว
เออ
ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
หมอว่าให้กินอาหารจืดๆไว้ซะก่อนเพราะฟื้นฟูไต
ครับ
นะครับเดี๋ยวน่าจะไข้ขึ้นมาอยู่ดอกความดันก็ลดลงแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าความ
แต่กี้
<laughs> ความดันแม่ครูขึ้นบ่
ความดัน
อากาศร้อนครับ
ความดันนี่ร้อยสามสิบกว่ายามมื้อเช้าแต่
ค่ะ
ช่วง
ค่ะ
กี้มีแต่เจ็ดสิบ
ครับช่วง
ค่ะ
อืม
นี้อากาศร้อนอยู่
ดีขึ้นแล้วนะครับ
แต่ว่าแม่ครูขึ้นมาร้อยห้าสิบกว่า
อากาศมันร้อน
ขึ้นมาคัก
อันนี้มีเลขอันมีขึ้นมาแบบปริศนาดอก
โอ
ปริ
้
ค่ะ
ศนาของแม่ครู ความ ความดันเท่าใดก็มื้อนี้ ร้อยหก
ร้อยห้าสิบแปด
ร้อย
เออห้าสิบห้าสิบหกแล้วก็ความดันข้างต่ำนี่เก้าแปด
ค่ะ
ร้อยเก้าแปด
อากาศมันร้อนเนาะครับ
โอ้ ค่ะเก้าแปดเด้อค่ะ
แต่ว่าแม่ครูไปหว่างหนึ่งหั้นเลากระซิบว่าเก้าเจ็ดเดะล่ะ
อืม
ค่ะ <chuckles>
อาหาร อาหารบ่ายนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
สบายดี
บ่ายเนาะ
ครับ เป็นแนวทางครับ
เพราะว่าหอปู่ตาก็ฉายาเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
เราก็มาทำบุญเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ก็ถวายปูน แล้วก็เทิงอาหารการกินทางวัดวาของเราเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
บ่ให้ขาดตกบกพร่องค่ะ จั่งใดก็ดูแลช่วยกันเนาะค่ะ เพิ่นเป็นทางวัดเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่สามารถสิไปหาได้คือเรา แต่ว่าเรายังว่าเราใช้ในกายของเรานี่ล่ะเฮ็ดแทนเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นแรงค่ะ
ค่ะ
เป็นแรง เป็นแรงบันดลบันดาลหั้นล่ะ ให้เราได้เฮ็ดได้สร้างไปทุกอย่างทางวัดวาอารามเนาะค่ะ
ครับ
ก็จั่งใดก็รอติดตามเบิ่งธูปมัน มันได้จักตัวแล้ว
ครับ <laughs> นักคู่รุ่นน้ำถูก
ค่ะ อย่าลืมนะคะปู่
ที่แน่ๆก็คือยิ้มแล้วรวย
องค์เจ้าย่านะครับ
ครับผม
ค่ะ
องค์เจ้าย่า
ตัวปู่เขียน
แตงโมพารวย
นะครับ
อีหลี
ตัวใด
ตัวใดคะ
แคดบักแอแ
อั่น เอา
เออ
ค่เรารวยนะ
ลงมาอย่าปากเด้อมาแล้วตัวปู่เขียนอย่าปาก
ครับ
ให้โชค
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ดี
เออ
เห็นแล้วตัวหนึ่ง
เออ
อ่ามาเอาโชคเอาลาภ
ค่ะแต่ว่า
สักครู่
นำกัน
แม่ครูเนาะ
นะครับ
พี่น้อง
ต่อ
ค่ะแม่ครู
นะครับ
จริงใจก็ให้รวยทุกช่อง
ว่าปู่กระซิบ เก้าเจ็ดค่ะ
สาธุ
ที่ถ่ายอยู่เนี่ยคือ
สาธุ
ครับ
เช่นกันครับ
สาธุ
ให้รวย
ค่ะ
สาธุ
นะครับ
เพิ่นก็ได้บุญคือกันเดะเพิ่น
ครับ
เออ
สาธุนำ
ถ่าย
โชคดีเพราะ
กันเด้อพี่น้อง
เอออย่าไปด่าเพิ่น
ว่า
เพิ่นถ่ายไป คือความหมายว่าบ่แม่นหยัง ห่าลางเทื่อเราก็เห็นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ ด่าฮอดยิ้ม ด่าฮอดแตงโม
<chuckles> ค่ะ
ด่าฮอดตอ
ไม่ได้ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สื่อสารนะครับ
เพราะเพราะว่าคือเพิ่นสื่อ
ค่ะ
เพิ่นสื่อสารไป
อืม
คนทางบ้านหรือว่าต่างจังหวัดก็อาจจะบ่รู้เนาะค่ะ
แม่น
ครับผม
บางเทื่อบางทีก็
ครับ
เราก็พิจารณาเอาเนาะค่ะ คือเพิ่นให้เป็นแนวทาง
โปรดใช้วิจารณญาณ
ค่ะ ในการรับชมเนี่ยล่ะ
ครับผม
บางสิ่งบางอย่างคือแม่ครูพาเฮ็ดไปนั่นล่ะผู้ลางคนว่าโอ้บอกเลขบ่ถูกจักเที่ยว่าซั่น
โอ้ตั้งแต่ผู้ฝันก็ยังบ่ถูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ บ่ถูก แต่ว่าเอฟ
คือของเรามันเป็นแค่แนวทางครับ
ซีที่เพิ่นเนาะค่ะร่างกาย
เออ
พิจารณาเอาครับ
สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงเพิ่นนอนติดเตียงอยู่
จับสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นกลุ่มอยู่ก็ยังบ่ได้เนาะ
เพิ่นเบิ่งทางช่องเนาะแม่ครูเนาะค่ะ
แม่น เอาห่าเที่ยมันเป็นจั่งซี้เดะพ่อคือคือคนเราบางเทื่อสิ้นหวัง
ค่ะ
อืม
เพิ่นเป็นเพิ่นป่วย สมมุติว่าเพิ่นเป็นเพิ่นป่วยผู้เฒ่าบ่สามารถสิไปไสได้นอนป่วยติดเตียงแม่นบ่
ค่ะ ค่ะแม่ครู ค่ะ
บัดนี้ลูกหลานเอาโทรศัพท์ไว้ให้พ่อให้แม่เบิ่งผู้เพิ่นป่วยติดเตียง
ค่ะ
ครับ
ได้เบิ่งเห็นฮอดแม่ครู
ค่ะ
อืมครับผม
เห็นฮอดอาจารย์สมจิตเห็น
ค่ะ
ครับ
ฮอดอั่นเราไปแสดงไสหม้องหั้นหม้องนี้แล้วก็ได้ฟังเสียงปู่ตาจั่งซี้นะ
ค่ะ
โอ้ครับผม
เป็นคติธรรมสอนใจ เพิ่นฟื้นมาได้แล้วเพิ่นก็สาธุอนุโมทนาสาธุบุญนำแม่ครูทุกบุญเด้อห่าเที่ยเพิ่นก็ฟูกลอตเตอรี่เพิ่นเอาไปขายให้ว่าซั้น
ค่ะ
นอนติดเตียงอยู่ก็ได้สองใบน่ะ
โอ
ค่ะ
สาธุ
แปลกแป้ลกอยู่เดะเนาะ
ครับ
นี่ล่ะ
ค่ะได้สร้างบุญอีกเลย
ผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ซื้อสองใบก็ถูก
เออได้สร้างบุญอีกยังว่า
โอ้สาธุ
ค่ะ
ด้วยความ
นะพี่น้องเลย
นี่ล่ะคือแรงบันดล
ศรัทธานะครับ
ค่ะ
บันดาล
ด้วยความศรัทธา
เพิ่นก็มีกำลังใจเกิดขึ้นโอ้แม่ครูปานใดสิได้ยินเสียงปู่ตาน้อว่าซั้นเพิ่นว่านะ
ค่ะ
ปู่ตาเลาก็ฝากอยู่เลาว่าฝากคิดฮอดลูกหลานทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ช่วงนี้พักไว้ก่อนปู่ว่าให้แม่ครูทำงานก่อนค่ะก็สิได้ฟังอยู่ดอกค่ะเสียงปู่ตาบ่นานเกินรอ
มันสิ
ครับผม
ค่ะ
โชคมันบ่ยากดอก
เออเพิ่นก็ให้จั่งซี้ล่ะแม่นบ่ได้ยินเสียงปู่ตาเป็นแม่ครูเป็นสื่อให้นะคะ
ซื้อ อืม
ครับผม
ก็รับรู้เนาะค่ะข่าวสารคือเก่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่เฮ็ดที่สร้างไปก็ถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าหั้นยิ้มกับแตงโมกับพ่อเขียดบักแอนะคะพร้อมกับต่อกิ่งใจเพิ่นก็
ครับผม
ค่ะ
ไปถ่ายกำลังโครงสร้างเฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะ
กำลัง สร้างปูนาโคนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสร้างเสร็จเรียบร้อยก็องค์เจ้าย่านะครับนี่เนาะ
ว่างหั้นปู่ปู่เขียนว่าอิหยังก็เครื่องบิน
ค่ะ
เครื่องบินนั่นเบอร์เออเบอร์อิหยังก็อันเที่ยวสุดท้าย
ค่ะ
ครับผม
ห้างเป็นห้างเลาว่าสิกล้าเสี่ยงบ่งวดนี้วันที่หนึ่งห้างเป็นห้างเลาว่าเลาเขียน
ห้างเป็นห้าง
เลาว่าเบิ่งเลเลขจนบ่เห็นบัดนี้กำลังเขียนใส่นี่บัดนี้ชัดเลยยิ้มว่าแม่นตัว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เลาเขียนหมดเนี่ย
ครับอ่ามาลุ้นกันครับว่าสิตรง
ค่ะ
อาจจะลุ้นครับ
กันบ่
ปู่กำลังสื่อ
ขึ้นมาแล้วครับ
ลุ้นโชค
ให้นะครับ
สี่เจ็ด
ลุ้นโชค
อ่าสี่เจ็ดมาแล้ว
สี่เจ็ดที่สี่หนึ่ง
สี่เจ็ด เลขเจ็ดนั่นล่ะ
เออ
ไปเบิ่ง
ทางนี้ครับอุดรธานีอีสานสนุก
ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ได้คือธูป
บ้าน ครับ
ดับแล้ว
นมัสการครับ
จะเบิ่งอยู่มันคายเป็นเลขสี่อีกแหม โอ้ สิว่าบ่
ครับท้ายให้นั่นแหละครับท้ายที่ท้ายให้เบิ้งครับอาจารย์นะครับเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปเบิ้งให้อีกทีนึงครับเบิ้งเอาเด้อครับ